มาแล้วก็
ขึ้นหลังคาไอ้ยะ ก็แบบ
บอกเทียบเลยนี่ เฮ้ยมาที่นอน
เดี๋ยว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 ไอ้ก้นมาเอาทีเดียวนี้ผ่านทั้งต้นเลยใช่ไหม
เฮ้ยเอาไปไหนมานอน
ไอ้ตกเบ็ด
อ๋อตกเบ็ดเหรอโอ้
ครับ เกี่ยวเบ็ด
มานั่งตัวนี้
ดีกับไอ้นี่ดีกับดีดี
โห โอ้โหเยอะเลยนอนนอนนอน
นี่เนี่ย เกี่ยวเบ็ด ปั๊บ
ไปเกี่ยวว่าหรือดีไม่ดีก็กลับไป
ปั๊บ
เอาไปเกี่ยวที่ไหน
เย็น
นั่นน่ะตัวหนึ่งนั่นนั่นนั่นออกมาแล้วนั่น
ตกปลาหม้อไงปลาหม้อ
นั่นนั่นนั่น
นั่นเนี่ย
นั่นน่ะอยู่ใกล้ๆผมอ่ะ
<laughs>
นั่นโอ้โหสองตัวนั่นนั่นนั่นสามตัวนั่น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 
เออ เกี่ยวเบ็ดเจียวเลยเนี่ย
โอ้โหมีหลายอาชีพนะ
ไม่ก็ไม่ได้ทำอะไรเย็นก็นั่งตกเบ็ดเล่นไง
นั่นอีกตัวหนึ่ง
ข้างๆบ้าน
นั่นอีกตัวหนึ่ง
แล้วคือกับกระตักเบอร์หกล้อ
นั่นน่ะเยอะแยะเลยนั่นนั่นเห็นไหมแต่ตัวมันเล็ก
รถนะครับเออ เราก็ ก็ขับยากเออเวลาแล้วเขาโค้งได้มันก็จะสะบัด ไอ้เนี่ยมันไม่ค่อยแน่นเลยก็ตีมาทางนี้เออ ไอ้บอกสบายขึ้นรถเก่า สิบล้อมันสู้ แต่ได้กว่าไปจะไปเที่ยวสะพาน
ไม่ธรรมดาแล้ว
บอกขึ้นเลยมาเลย
เขาก็มืออาชีพมันว่าจะ
เออที่เออเขาไปถามว่าลม ลมมาราคาไปบอกไม้เลยฮัก
หนึ่งสองเอ้ย ยก
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ย ยกเอ้ย
โอ้ย
เอ้ยไป
เออ
โอ้โหหน้าเขี้ยวเลยเว้ย
แล้ว ต้องโยกต้องโยก
หน้าเขี้ยวเลย
สารวันโยกโอ้โหไหวตก เดี๋ยวไม่เมาอีก
ตกลงวันนี้ไม่ได้หลอกให้คนดูเว้ย เราก็อยู่ได้ครึ่งวันน่ะ นี่ก็ตกลงคลิปปอกเปลือกไม้อะเนี่ย คลิปเราไม่มี ตัวเบลเลอร์เลยนั่นนั่นนั่นตัวเบลเลอร์นั่นน่ะ
ทีนี้ตัวมาเลย
ไอ้พวกหม้อหม้อมาแล้ว
มันตายปะ
ไม่ตาย เนี่ย
อืมไม่ไม่มันตายไหมอ่ะเดี๋ยวไปใส่
ไม่ตาย ไม่ตายเพราะเดี๋ยวเราเอาที่เรียก
ใส่ขี้เลี้ยวหมกขี้เลื่อยไว้ อ๋อ เออเราก็ลืมไปว่าขี้เลื่อยเราเยอะ ใช่ป่ะ มันร้อนว่าขี้เลื่อยอ่ะ
ไม่ตาย
เอาขี้เลื่อยที่แฉะๆลงไป
ครับ
อืม เอาไปเลี้ยงอีกให้มันโตใช่ไหม
เออเย็นก็ตกแล้ว
อ๋อนึกว่าเลี้ยงมันโต
ก็อยู่กับหัวบันไดบ้าน ข้างๆบ้านมีร่องน้ำมีคูมีอะไรเนี่ย
โอ้โหแถวบางบะเอ้ยแถวเอเสนาน่ะ น้ำข้างหลังบ้านก็มันมันอยู่ในท้องทุ่งนาเหมือนกับทะเลอ่ะ
นั่นเนี่ย บางทีก็ตกไม่ได้นานหรอกใจเย็นไหมเหมือนคนแก่ครับคนแก่ตกได้ทั้งวันครับ
แล้วลุงอนันต์อยู่ตรงไหนอ่ะ อำเภออะไร
อำเภอสามโก้ครับ
อำเภอสามโคก
กับ
สามโก้
สามโก้
อ๋อ ก็ไม่เรียกสามโคกก็เรียกสามโก้
ครับ
สามโก้สามโก้
สามโคกมีไหม
ไม่มีอ่ะมีแต่โน่นเลยอะไรเนี่ย
สามโก้
เสนาเนี่ยสามโก้
สามสามโก้มันอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้อะไร
สาม
ระหว่างไหนวะเนี่ยคือจะ
ก็ละตาลเคยไปไหมละตาลอ่ะ
อ่างทอง
แยก
ที่ที่สุพรรณนั่นน่ะ
อ่า สามโก้ก็อ่างทอง
แต่มันอยู่เขตอ่างทอง
ครับก็ถ้าไปนี่ก็องคมอ่ะองคมมาเข้าสามโก้ ไป
กับเสนาอยู่ใกล้ปะ
นี่นี่ไปทางนี้
เออ
จากอ่างทองไปสุพรรณเส้นโน้นอ่ะ
ไปแสวงหา
อ่า
ไม่ไปไม่ถึง มันมีเส้นกลางอีกเส้น
ไปสุพรรณเจอสี่แยกปะไข่
อ่า อ่านั้น อ่างทองแล้วไปวิเศษ
เลี้ยวอ๋อไปวิเศษ
อ่าเส้นวิเศษอ่ะ
อ๋อ
อำเภอวิเศษ
โน้นอ่ะเส้นอ่างทองวิเศษอ่ะเส้นใหญ่ไปสุพรรณ
เออนั่นแหละเส้น
เออเออเออ
วิเศษเข้าไปสามโคก
อ่างทองอ่างทองวิเศษ
เออ
อยู่ใกล้อ่าง อยู่อยู่ใกล้ติดกันเลยอำเภอติดกันเลยกับไอ อำเภอวิเศษ
กับสามโคก
แต่ว่าน่าอยู่อะ
ก็เขาทำพวกมะม่วงพวกอะไรสวนทำนาก็อยู่
เออชาวบ้าน
อืมนี่เราก็ขับรถมาจากนู่นนะนะ
ครับ
จากนู่นมานี่ก็ประมาณเจ็ดสิบโล
ประมาณเท่าไหร่วะ
สามสิบอืม
เมื่อก่อนมันใช้มอไซค์มากันนะ
อืมเดี๋ยวนี้มีรถยนต์แล้วเนี่ยลุงอนันต์มี
เออเมื่อก่อนนี้คือเครื่องมือก็ทิ้งไว้นี่เลยไง
มีเงินมีทองแล้วอะ
ทำมาเกือบเป็นสิบปีแล้วเนี่ยเราไพรัต
เออ มันคงไม่อยู่หรอก
อืม
ก็ต้องสมัยเขา
ทำไม้ไม้เก้าอ่ะ
ไม่เก่า
เออ ตั้งกับโอ้โหนานมาก
ที่คิดไหวไหม
ตอน
ส่งลูกจบมสามแล้วผมมันจะลูกได้บวชแล้ว
เมื่อตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆเขาเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยจะทำบ้านมากมายนี่
ครับ
ใช่ปะ
ก็มานี่ตอนที่รีวิวที่จะมาเอาไม่อยู่เลย
เฮ้ยเราทำอะไรวะ
ฮะ
ทำนกดาวเล็กๆหน่อย
ตอนที่ที่มา
ไปซื้อของคนอื่นมา ใช่ปะ เราปิดเครื่องก่อนหน่อยดินทาวะ